โอมบารยะ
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 ลูกทั้งหลาย
ลูกทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
องค์การ
องค์การ
ที่พระมารดา
ที่พระมารดา
ทรงประทาน
ทรงประทาน
ให้ลูกทั้งหลาย
ให้ลูกทั้งหลาย
ได้สร้างกรรมดี
ได้สร้างกรรมดี
โครงการทำดีเพื่อน้อง
โครงการทำดีเพื่อน้อง
ปีที่ 6
ปีที่ 6
ในวาระ
ในวาระ
ปี 2563
ปี 2563
ลูกทุกคน
ลูกทุกคน
ได้ร่วมใจกัน
ได้ร่วมใจกัน
รวมพลังกัน
รวมพลังกัน
ถวายบูชา
ถวายบูชา
ความดีนี้
ความดีนี้
ได้สำเร็จ
ได้สำเร็จ
และในวันนี้
และในวันนี้
ได้ไปทำบุญกุศล
ได้ไปทำบุญกุศล
เลี้ยงอาหารกลางวัน
เลี้ยงอาหารกลางวัน
มอบทุนการศึกษา
มอบทุนการศึกษา
และแจกสิ่งของต่าง
และแจกสิ่งของต่างๆเล่นเกมกิจกรรม
ๆเล่นเกมกิจกรรม ให้ความรักความอบอุ่น
ให้ความรักความอบอุ่น
กับเด็กๆที่ด้อยโอกาส
กับเด็ก ที่ด้อยโอกาส
บุญกุศล
บุญกุศล
ที่ลูกทั้งหลาย
ที่ลูกทั้งหลาย
ได้ร่วมใจกัน
ได้ร่วมใจกัน
ทำความดี
ทำความดี
สร้างทานบารมี
สร้างทานบารมี
ถวายแด่พระพุทธองค์
ถวายแด่พระพุทธองค์
ถวายแด่พระมารดา
ถวายแด่พระมารดา
และทวยเทพเทวา
และทวยเทพเทวา
ทุกพระองค์
ทุกพระองค์
ทุกพยาน
ทุกพยาน
ครูบาอาจารย์องค์ใน
ครูบาอาจารย์องค์ใน
วันนี้
วันนี้
ลูกขอบูชา
ลูกขอบูชา
น้อม
น้อม
ถวายบูชา
ถวายบูชา
บุญกุศล
บุญกุศล
ทานบารมีนี้
ทานบารมีนี้
ร่วมกัน
ร่วมกัน
ขอพระมารดา
ขอพระมารดา
และทุกพระองค์
และทุกพระองค์
โปรดจงรับรู้
โปรดจงรับรู้
ในพลังบุญ
ในพลังบุญ
ที่ลูก
ที่ลูก
ได้สมานสามัคคี
ได้สมานสามัคคี
ร่วมแรงร่วมใจ
ร่วมแรงร่วมใจ
ร่วมพลัง
ร่วมพลัง
แรงกายแรงใจ
แรงกายแรงใจ
และเงินปัจจัย
และเงินปัจจัย
เสียสละ
เสียสละ
ด้วยหัวใจอันบริสุทธิ์นี้
ด้วยหัวใจอันบริสุทธิ์นี้
ขอบุญกุศล
ขอบุญกุศล
น้อมบูชา
น้อมบูชา
แด่ทุกพระองค์
แด่ทุกพระองค์
และขอตั้งจิต
และขอตั้งจิต
อุทิศบุญนี้
อุทิศบุญนี้
ให้เจ้ากรรมนายเวร
ให้เจ้ากรรมนายเวร
ทุกภพทุกชาติ
ทุกภพทุกชาติ
ไม่ว่าชาติใด
ไม่ว่าชาติใด
ภพใดก็ตาม
ภพใดก็ตาม
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ปัจจุบันชาติ
ปัจจุบันชาติ
ชื่อ ได้กระทำการ
ได้กระทำการ
สร้างบาปกรรม
สร้างบาปกรรม
มีวิบากกรรม
มีวิบากกรรม
เกี่ยวกับการทำแท้ง
เกี่ยวกับการทำแท้ง
ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
หรือกรรมใดๆที่ทำให้ข้าพเจ้า
หรือกรรมใด ที่ทำให้ข้าพเจ้า
มีโรคร้าย
มีโรคร้าย
มีอุปสรรค
มีอุปสรรค
การเงินติดขัด
การเงินติดขัด
ความรักมีปัญหา
ความรักมีปัญหา
อุปสรรคต่างๆที่ขวางกั้น
อุปสรรคต่างๆที่ขวางกั้น
ขอพลังบุญกุศล
ขอพลังบุญกุศล
ที่ได้สร้างในวันนี้
ที่ได้สร้างในวันนี้
เป็นมหาทาน
เป็นมหาทาน
มหาบุญ
มหาบุญ
มหาบารมี
มหาบารมี
ที่ร่วมใจกัน
ที่ร่วมใจกัน
สร้างถวายบูชา
สร้างถวายบูชา
ขอบุญนี้
ขอบุญนี้
จงปลดล็อก
จงปลดล็อก
ปลดหนี้กรรม
ปลดหนี้กรรม
ปลดเปลื้องทุกข์
ปลดเปลื้องทุกข์
ให้กับข้าพเจ้า
ให้กับข้าพเจ้า
และผู้ร่วมสร้าง
และผู้ร่วมสร้าง
ร่วมทำบุญ
ร่วมทำบุญ
ในวาระนี้
ในวาระนี้
ด้วยเถิดเจ้าค่ะ
ด้วยเถิดเจ้าค่ะ
ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
จิตวิญญาณดวงนี้
จิตวิญญาณดวงนี้
ขออุทิศให้
ขออุทิศให้
จงมารับ
จงมารับ
นับบัดนี้เธอ
ณ บัดนี้เถิด
จงมารับ
จงมารับ
นับบัดนี้เธอ
ณ บัดนี้เถิด
จงมารับ
จงมารับ
นับบัดนี้เธอ
ณ บัดนี้เถิด
สาธุ สา
สาธุ สาธุ
หลับตา ตั้งจิต แผ่ ให้กับเจ้ากรรมนายเวรของตนเอง และปลดปล่อยออกมา ขอให้เจ้ากรรมนายเวรมารับ ขอเป็นพลังบุญ เพราะเราได้บอกกล่าวกับเบื้องบน เปิดทางสวรรค์ เปิดทาง เรียกว่าจักรวาล เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ ครูบาอาจารย์องค์ใดรับรู้ เจ้ากรรมนายเวรรับรู้ ได้รับบุญกุศล เราได้สร้างบารมี เรียกว่าทานบารมีร่วมกัน การที่ได้ทำร่วมกันหลายๆคนมันเป็นพลังบุญที่ยิ่งใหญ่ แม้แต่เราทำกันไม่กี่คนหรือว่าไม่มากมาย แต่มันเป็นพลังบุญที่เราส่งถึง เราถวายให้กับเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และท่านจะส่งพลังให้กับเราได้แผ่ เรียกว่าบุญนี้ให้ถึงกับเจ้ากรรมนายเวรเร็วเร็วขึ้น และดวงชะตาชีวิตเราก็จะได้เปิด และมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเราณบัดนี้นะลูกนะ ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของทุกคนจงมารับ ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงมารับ ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมารับ แล้วก็ขออโหสิกรรมให้ อโหสิกรรมให้ เปิดทางให้ณบัดนี้เธอ โอม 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 Om Om Ampadriyaryastrariyam Lajitavaryasamdamraya Om Adiyasam Ragasamraya Om Ampadiyastradayasandavabuddhayasindalaya Padiyarayasindra Om สำเร็จแล้ว สาธุ กราบด้วยความรักความเชื่อมั่นค่ะ